ดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่นะคะ ดูบรรยากาศตอนเช้าวันที่หนึ่งมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ท้องฟ้าที่ฝนกำลังจะตกนะคะ นะคะ มีเมฆรอบเลยวันนี้เมฆเยอะเลยนะคะ อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี นี่นะคะ เมฆทั่วเลยนะคะ เมฆฝนน่าจะตกเยอะนะวันนี้นะ ครึ้มเลย ภูเขาตรงนี้ก็มองไม่เห็นแล้ว มีแต่ก้อนเมฆบังนะคะ นี่นกก็บิน บินโฉบเฉี่ยวคอยฝนนะคะ บินโฉบเฉี่ยวคอยฝนเลยนก อืมอีกสักประเดี๋ยวฝนก็ตกแล้วนะคะ นี่ค่ะนกบิน โอ้แม้แต่ท้องฟ้าด้านบนสุดก็ยังมีก้อนเมฆเต็มเลยค่ะ เต็มทั้งท้องฟ้าเลยวันนี้เมฆ เมฆฝนเต็มทั้งท้องฟ้าเลยวันนี้ ดูทางนี้ยังมีแสงพระอาทิตย์หน่อยๆ ส่องตรงที่ก้อนเมฆ โอ้ฝั่งนี้ก็ภูเขา ภูเขาเสียดฟ้าเลย ดูนะคะเช้าเช้า เช้าเช้าวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ